ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณน้าคุณอาคุณพี่ทุกท่านด้วยครับผม สวัสดีน้องๆด้วยเมื่อวานลืมขอบคุณนะครับผมคุณแม่ครับผมคุณแม่ที่เดินทางมา ก็มีน้องๆมาด้วยขอบคุณคุณแม่มากที่สุดครับผมที่เดินทางมาเยี่ยม ก็ลืมขอบคุณท่าน ก็ลืมเก็บภาพไว้ครับผมก็ โอกาสหน้าเนาะคุณแม่เผื่อคุณแม่จะมาเยี่ยมอีกขอบคุณคุณแม่เมื่อวานมากๆครับผมขอบคุณท่านมากๆน้องๆด้วย อันนี้เป็นชวนชมที่ผมทำทรงสูงเอาไว้นะ อันนี้จะเป็นตอยักษ์ญี่ปุ่นทั้งหมด ผมก็มีตอยักษ์ญี่ปุ่นนำเสนอด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูกัน อันนี้เทียบทรงสูงเอาไว้นะ ก็ยังไม่แต่งฟอร์ม ก็เพิ่งเปลี่ยนกระถางเมื่อวานนะ เปลี่ยนกระถางเสร็จเมื่อวาน เดี๋ยวผมจะพา ไปดูไม้ทรงสูง เผื่อชอบ เราจะไปเลี้ยงเป็นไม้แบบธรรมดาก็ได้นะ หรือเราจะไปเสียบอย่างที่ผมทำเมื่อกี้ ก็ก็โอเคก็จะดู ดูสวยแล้วคุณก็จะได้ไม้ที่ที่สร้างจาก จากเราเองนะ จากที่เราทำเอง ก็อันนี้ก็ นะ อันนี้มังกรแดงนะเรดดราก้อนเดี๋ยวก็พรุ่งนี้คงจะได้ดูดอกเต็มที่ว่าดอก เวลาบานเต็มที่แล้วเป็นไม้แบบลักษณะแบบไหนนะ อันนี้เป็นไม้ ค่อนข้างหายากนะ มีต้นเดียวที่บ้านนะครับผมก็เผื่อท่านไหนจะให้ทุนไปทำงานต่อก็สองพันสามร้อยบาท กับไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ อันนี้จะมาพูดเรื่องการตัดให้แต่ฟอร์มยังไงตอนเย็นชุดนี้ก็ขอบคุณนะครับผมคุณป้ามากที่ที่รับชุดนี้ไปแล้ว อันนี้จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือตอยักษ์ญี่ปุ่นนะ อันนี้เป็นดอกญี่ปุ่นแบบดอกธรรมดาธรรมดานะ ดอกแบบบ้านๆนั่นแหละ เราเรียกกันบ้านๆดอกยังไม่ได้ทำอะไร ปลูกแบบนี้ก็สวย ก็สวยนะ ก็ มีความสูงมีความสูงสวยสง่าแต่ว่าเราจะไปเสียบอย่างที่ผมทำเมื่อกี้ก็โอเค ก็มีอีกชุดหนึ่งชุดนี้นะครับผมก็ ดอกก็จะประมาณนี้นะ ดอกก็ธรรมดานั่นแหละนะเราพูดพูดตรงๆนะแต่ถ้าเราไปเลี้ยงดีเลี้ยงสมบูรณ์ดอกต้องไม่ต้องห่วงดอกอยู่แล้วดอกจะออกมาเป็นช่อดอกแบบนี้แต่ส่วนมาก หนอนเล่นงานก็เลยร่วงทิ้งประมาณนั้นแหละ อันนี้ชุดนี้ก็ห้าต้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นคือ ไม่ใช่ว่าขายดิบขายดีนะมีน้อยมีน้อยแล้วก็เผื่อให้นายแก่เอาไปเลี้ยง ผมขอค่ากล่องด้วยยี่สิบบาททั่วไม้สูงก็ใช้กล่องที่ยาวแล้วค่าสูงก็อาจจะเพิ่มมากด้วย ก็จะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะสำหรับชุดนี้ชุดเมื่อคืนก็อยู่ที่สามร้อยอยู่อันนี้สามร้อยยี่สิบบาทเผื่อนายจะเอาไปเลี้ยง อันนี้เป็นไม้ที่ต้นเล็กมากอันนี้ เล็กอันนี้เล็กกว่าเพื่อนนะเล็กมากนะบอกว่าเล็ก อันนี้ก็เป็นดอกธรรมดาแบบนี้แหละธรรมดาธรรมดานะธรรมดาเลย อันนี้จะออกมาเป็นสามกิ่งอันนี้ตอนแรกว่าจะเอาไว้เลี้ยงให้โตแล้วก็เอาไว้เสียบเป็นแฟนซี พอดีกิ่งพันธุ์ผมไม่ค่อยมีในการเสียบแฟนซีผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำงานแฟนซี ก็ดอกธรรมดาแบบนี้เลยนะธรรมดาตอนตอนนี้แต่ก่อนผมเสียบตอนที่ยังเด็กนะเสียบกิ่งนี้กิ่งกลางสุดแล้วก็กิ่งด้านข้างก็ยังไม่โตว่าจะรอให้กิ่งด้านข้างโตแล้วก็เอามาเสียบงานไปเรื่อยๆอยากสร้างเป็นงานแฟนซี แต่ก็อันนี้หัวอ้วนสวยดีนะดีดอกธรรมดาแบบนี้แหละ ดอกออกดกดีก็เผื่อชอบ ชุดนี้ต้นนี้เล็กนะบอกว่าเล็กมากต้นนี้เล็กมากนะแต่สูงเท่านี้เอง สองร้อยหกสิบบาทนะชุดนี้สามต้นนี้สองร้อยหกสิบบาท ราคาไม่แพงนะพอจะเลี้ยงโตเราเอาไปปลูกแบบนี้ก็สวยนะก็เก๋ดีว่าเราจะไป วัดพัฒนาฝีมือเอาไปลองฝีมือไปเสียบกันมีไม้ที่บ้านเยอะๆแล้วเราก็เอามาเสียบเปลี่ยนกิ่งก็โอเคได้ ชุดนี้ห้าต้น อันนี้จะเป็นต้นที่ค่อนข้างโตหน่อยนะค่อนข้างโต จะโตกว่าชุดเมื่อวานนะเราดูลำต้นนะ ดูลำต้นดูโขดจะรู้ว่าโตกว่าเมื่อวานก็อยู่ที่สองร้อยไอ้สามร้อยยี่สิบบาท ชุดเมื่อวานอาจจะ เป็นไม้ลองๆอยู่เนาะลองๆอยู่ก็สามร้อยชุดนี้ ก็ขอบคุณท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมมากๆขอบคุณครับผมก็ จบนะบ่าว เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณ ครับผมสวัสดีครับ